ถ้าเปิดคลิปไม่ได้เดี๋ยวมันเสียเวลา โอเคโหนี่จิว่ามินาซังโคเรวาเลจิขอต้อนรับช่องไว้ดีมันเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ใน map Roblox ว่าซีโร่อยู่กับแขก อยู่กับแฟนของเราที่ที่ช่วงนี้มีแค่คนเดียวแล้วไม่มีใครแล้ว นั่นคือขั้นค่าลา
สวัสดี ผมคาร่าคนเดิมอีกแล้ว
คาร่าคนเดิมถามว่าช่วงนี้ถามว่าทำไมคลิปถึงลงช้าเหรอ อยากรู้ใช่ไหมล่ะคาร่าสารภาพบาปดิ
อ๋อ ผมตื่นช้าไม่ตรงเวลานั่นเองนะ ผมก็ง่วงเวียนหัว
คือเพื่อนท่านผู้ชมนัดกันตั้งแต่ห้าทุ่มแบบนัดกันพอดีเลยนะคาร่าเดี๋ยววันนี้อัดเกมกันตรงเวลานี้เวลานี้นะสุดท้ายพอถึงเวลา นั่งรอมันอะไม่มา แล้วตอนนั้นนัดมานัดทุกสองทุ่มมาเล่นเล่นกันพอสองทุ่มปั๊บเงียบไม่ตอบแชทไม่ อ่านนะแต่ไม่ตอบ ตอนนี้รอคาร่าตอบตอบรับการตอบรับเชิญเข้าตีนะ
เอ๊ะตื่นช้าก็อย่างนี้แหละท่าน โอ้ยแทบตาย
ยัง ต้องถามว่าท่านยังก้าวยังก้าวยังก้าวขาออกไหม
ไม่แม้แต่นิด
พ้นไปไม่ได้กันไม่ได้ไง ท่านท่านคนเริ่มจางแล้วคนเริ่มจางแล้วป่ะป่ะอ่ามาสักที วันนี้เราจะไปตบมอนตัวไหนกันดีพวก
อืม เซอร์เบอรัสเหรอหมาสามหัวหรือว่าอะไร
สามหัวดิ วันนี้เรามาล่าหมานะวันนี้เรามาล่าหมาสามหัวนะฮะความจริงท่านผู้ชมเห็นเห็นเรื่องผมอย่างเงี้ยแต่มันสามารถไป ไปโลกสุดท้ายได้นะโลกสุดท้ายเป็นโลกที่ห้า dungeon ส่วนใหญ่จะเป็นคือตึกจะเป็น tower คือถ้ามันเวลมันจะตันที่หกสิบแต่สามารถปั๊มขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้าได้เลยการไปที่ tower ไปตีบอสแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ถึงด่านบอสสุดท้าย คือเกมนี้เป็นเกมแนว Open World นะ Open World ยังไง ยังไงนั่นเหรอดูดิมันมีกี่โลกอ่ะมีตั้งสามสี่มีตั้งห้าหกโลกใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่
Open World ไหมล่ะ <coughs> ท่านคาร่าทำไมเราไม่พีทำไมท่านไม่คิดจะสู้กับผมบ้างวะ มันอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวมา
ใช่หอนนั่นน่ะ ก็ขออภัยสำหรับท่านผู้ชมด้วยนะ อาจจะมีเสียงหมาหอนแถวบ้านเรเจียนะ เดี๋ยวผมตีมอนรอก็แล้วกันนะ อ่า
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วท่านผู้ชม
ไป หาหอนเนาะ
มาไปดูเฉยๆไม่ดูหมาเฉยหมามันเห่าอะไรไงเลยวิ่งไปดู ท่านผู้ชม นะความจริงอะเกมนะอาวุธ damage และเลือดอะมันเน้นอยู่กับชุดเกราะละ แล้วชุดเกราะแล้วก็การ up skill นะแล้วก็การ
เราเรา
up นะ น่ะแต่สงสัยนะ ทำไมท่านคาร่ามันไม่เคยได้สู้กับตูเลยตูทั้งอาวุธตูก็ตีไม่แรงอะแค่ แค่สี่สิบห้าสิบเอง
สี่สิบห้าสิบโอ้
<laughs>
ถ้าดวงผม ไอ้ของผมพูดตามตรงนะ
อืม
ได้แค่เท่าไหร่วะ ดูไม่เป็นเลย
อืม
บอกเลย
อืม
ตายแน่นอน อาวุธเรจิแรง
ไม่แรง
อาวุธกาก
ตีเบาจะตาย
เนี่ยตีที่ ร้อยกว่าดู
คือเหลี่ยมกับเหลี่ยมกับเด็กตัดต่อไม่ได้ใช่ไหม
อย่าเลียเหมือนคนที่มาตีมอนด้วยกันเพราะพอมัน
ไม่ต้องพูดงี้เว้ย
ที่ตีมอนด้วยกันจะ
ไม่ต้องพูดคำนี้ไว้ท่านอย่าเหลี่ยมกับเด็กตัดต่อช่อง
ใช่ อย่าอย่าเลียมกับฉัน ฉันเห็นพลัง damage เจ้า ไม่ต้องเลย
อืม ท่านทายซิวันเกิดผมวันที่เท่าไหร่
แค่ดาบคู่ก็เหมือนเอาคูณสองอ่ะ ฮะ
ให้ทายซิวันเกิดผมวันที่เท่าไหร่
ลืม
ทายทายเร็วทายเร็ว หกบวกหกหกบวกหก
สิบสองเหรอ
แล้วก็หกคูณสอง
สองเดือนสิบสอง
อ่าฮะ ก็เดือนหน้าไงจะบอกว่าตูจะลดน้ำหนักละตูจะไปเล่น ตูจะออกกำลังกาย
เราออกกำลังกายได้ไหมไม่
ได้ตูสาบานว่าแล้วหลังจากวันนั้นไปกูจะตูจะทำจนกว่าหุ่นตูจะได้ร้อยแปดสิบ กับความสูงตูความสูงกูจะขึ้นเป็นร้อยแปดสิบแล้วหุ่นที่ เพียวสัสๆ <laughs> อุ๊ยขอโทษครับผมอยากครับผู้ชม กับหุ่นที่จะเพียวให้ดู
ไม่ได้
เอาหุ่นอย่างไงดิท่านเอาแบบพวกเค้ไหมหุ่นแบบที่แบบเค้น้ำแบบหุ่นเค้มีกล้ามหน่อยๆอ่ะ
เออคิดสภาพไม่ออกแฮะ
ถ้าเห็นหุ่นพวกเคป่ะพวกเคเป็นผอมๆอ่ะ
อ๋อคิดสภาพออกแล้ว
ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณหุ่นคาคาชิอ่ะท่าน ไม่ใช่มากที่สามารถใช้พันปักษาได้ที่ฮาเลยอ่ะ
ฮาเลยนะทำอย่างนั้นได้
เสียดายอ่ะทำไมวันนั้นทำไมทำไมตอนนั้นที่เล่นเกมกันเราไม่อัดคลิปนะคลิปที่แบบอยู่ๆก็มาถามอ่ะทำไมคุณเลจิชอบเล่นเกมยิงปืนเหรอ
เอออย่านั่นคือนรกของผมเลย
แบบนี
วันนั้น
้ช่างเป็นอะไรที่สนุกจริงๆเลยวันนั้น
คือถ้าท่านผู้ชมรู้นี่คือแบบแบบถ้าถ้าถ้าเรจิอัดคลิปตอนนั้นอะคือท่านผู้ชมจะรู้เลยว่าผมเล่นกาก
ตู ผมอาจจะยิ่งเหมือนผมอ่ะมันจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดผมจะกลายเป็นอสูรกายสีขาวผมจะกลายเป็นสมญานามปีศาจสีขาวอ่ะตามล่าจะได้ฟังนะท่านท่านผู้ชมคือวันนั้นทั้งวันอ่ะเล่นอ่ะเล่นกับทั้งคาร่านะพอพอถามถามไว้ทำไมทำไมแปลกปกติจะไม่ถามพอเปิดดูแท็บพอกดแท็บดูแบบยิงปืนปั๊บอือหือวันไอเดอะคิวเลยวันเดอะคิวเหลือศูนย์สี่ อืมอ่าเลย
แล้วคือวันนั้นคือผมโดนล่าทั้งแบบอะคิดดูท่าน
อ้าว ค้าง แล้วคือแบบวันนั้นมันหาผู้ชมคนอื่นไม่ล่าวิ่งตามแต่วันเดอะคิวเลยคือแบบคนอื่นยิงไม่สนนะวิ่งผ่านอะ ใช้ทั้งคาตานะสกาแล้วก็อะไรนะลูกซองแฝดตอนนั้นอะ กลัวกลัวถึงขั้นขนาดเป็นหลังชิดฝาแล้วหนีอะ
ผมนี่แหละต้องหามุมซ่อนแล้วก็วิ่งหนีตลอด
แต่สุดท้ายก็โดนเจอแล้วโดนลูกซองเข้าหน้า ซองฟองกำ
ใช่ นะ คือแบบเก็บเหรียญก็ยังเก็บเหรียญตังค์เลยไม่ได้เลย
ความจริงมันก็แปลกตั้งแต่ตั้งแต่เล่นแล้วผู้ชมคือปกติคาร่าถ้าเกิดไม่อยู่แบบนั้นนะถ้าอยู่ถ้าคาร่าไม่อยู่แบบนั้นนะมันจะจะไม่ถามจะไม่ถามเลย แต่เนี่ยมันถามแต่เนี่ยทาร่ามันถามว่าคุณเลจิเชอบเล่นแบบยิงปืนนะฮะ แล้วปกติอะคาร่าไม่เคยถามนะจะมาถามเฉพาะเวลาอยู่แบบเดียวกันอะ ก็เลยแบบแปลกๆแฮะมันจะแปลกแฮะเปิดดูชื่อผม โอ้ เรามีเป้าหมายแล้วเหรอ
ผมอาจจะเป็นจะเป็นผีตอนตอน ว่าเห็นนิพันธ์ ผมอาจจะเป็นผีตามตามคนที่อยากอยากลองตามเป็นว่าแม่งเล่นแบบอะไรประมาณนั้นไงแล้วผมเห็นหน้าปกหน้าปกแบบนี้ก็แบบ ตาย ตายแน่นอน อุตส่าห์จะไม่อยากถามแต่ก็ต้องดันถาม
ไม่ท่านผู้ชมถ้าเป็นคาร่านะถ้าเป็นคุณถ้าเป็นเลนนะเลนจะมาเลนหนาเข้าแมปปั๊บเลนจะไม่พูดเลยนะ เลนอาจจะเงียบเงียบไม่เหมือนคาร่าคาร่าพอไม่พออยู่แบบเดียวกันปั๊บจะถามแต่เลนนี่แบบเงียบแบบพอมันโดนยิงปั๊บมันจะแบบอ้าไอ้นี่มันยิงฉันอ่ะ คุณเลจิช่วยด้วยแล้วพอแบบผมสงสัยเอ๊ะทำไมมันพูดช่วยอะพอเปิดดูแถบดูอืมหืมอ้าเลย ดาบซาสึเกะ ท่านผมมีดาบซาสึเกะอีกแล้วอ่ะ
เอ่อ อาวุธที่ใช้หรือ
พีพีกันสักตาป่ะล่ะ สักตาไม่ทันพีพีอ่ะ
ไม่
นาน่าให้ผู้ชม อู้มีคนตีกันพอดีด้วย นี่คือเวลาแบบมันโหลดไม่เสร็จแล้วผู้ชม ถ้าเกิดเราถ้าเกิดใครว่างก็กดคลิกกดกด กดเลยนะกด spacebar รัวๆนะคะ เฮ้ยคาระอยู่ไหน
ไม่บอก นี่คือวิธีการหนีเรจีแบบหนึ่ง
คิดว่าจะหนีเร็วกับผมเหรอ แต่ลืมสิคาร่าผมวิ่งเร็วกว่านะ
ตายเถอะโรบินแกมีหมา
ก็ไม่ไปฟาร์มเองอ่ะก็บอกแล้วไงว่า evolution evo มา evo wolf ประมาณหนึ่งพันตัวหนึ่งพันตัว ค่าวันละ ค่าวันละห้าร้อยตัวก็ได้แล้วมั้ง
โอ้ยแล้วแต่ละวันผมหาเวลาฟาร์มไม่ได้พ่อแม่อยู่นี่
วันนี้อ่ะ
วันนี้ ทุกคนยุ่งหมดเลยทางสะดวก
ตอนเย็นอ่ะ
โดนเทศ
สักสามทุ่มสี่ทุ่มมาท่าน
เดี๋ยว วันนี้ก็จะหลับเหมือนเดิมอะวันเนี้ย
ไม่ต้องห่วง
เวียนหัวได้
เดี๋ยวพามาอ่ะปวดหัวใช่ไหม
มันเป็นหัวแล้วเป็นหวัดไง
อือฮึ
เป็นอาการอย่างนี้ตั้งแต่ตอน เป็นถือว่าเป็นอาการปกติสำหรับร่างกาย
อือฮึ ไปทำมิท่าไหนเราเป็นอย่างเงี้ยได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อือฮึแต่เสียงท่านเบามากตอนนี้
ใช่ นั่นแหละ
ไม่ไม่ถึงผมมาลืมเอามือถือไปติดกับไปติดกับโน้ตบุ๊กเสียงท่านเลยเบา
ใช่
อ๋อ
การหาทาง
อ๋อ
ต้อง
นิสัยยังนิสัยชอบมาฟาร์มของยังนิสัยชอบมาฟาร์มมอนเนาะ
ใคร
ท่านน่ะ ผมตีบอสเลยเนี่ยมาตีว่างจับมาตีบอสเล่นเนี่ย
ไหนไม่มีใครตีบอส
อยู่ไหน
ไม่บอก
ให้สามวิไม่งั้นไม่งั้นมีเหลือง
เออ ก็ได้ อยู่แถวที่ซื้อ ข่ monster ซื้อไข่อะซื้อไข่สัตว์เลี้ยงอะ
เรากำลังวิ่งไป ถ้าเป็นปกติ
ก็คนคนมันเล่นกับ
อือฮึโอเคถ้าเป็นปกตินะผู้ชม
คนน้อยๆอย่างปกติได้
ไม่ถ้าเป็นปกติคือคาร่าจะไปอยู่ตรงตีบอส จะไปหาบอสแล้วไปไล่ตีบอสเล่นไม่รู้เป็นอะไรของเจ๊แกนะฮะ เจ๊แกว่างอ่ะน้ำร้อนเอื้อตกมือจมนะเออไม่ตายเว้ย ถ้าน้ำแบบนี้ลงเราไม่ตายนะ
ท่านท่านบักเหรอ
ว่าไม่ได้บัฟมันลงได้จริงๆแต่แค่หาทางขึ้นยากมาก เออวะ มันมีทางมันเยอะมันจะมีทางมันเยอะ แต่ตัวโหแต่ตรงนี้ลึกแต่บ่อลึกมาก
จะพันจะพัน
โอ้แต่บ่อลึกมากท่านผู้ชมดูบ่อลึกมาก น้ำมันมีสองชั้นนะผู้ชมดู
เอ้ยไปทำอีกท่าหนึ่งไหม
ท่านผมไปวับไปหา แล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยอะไรมากนะผู้ชมเนื่องจากไปตีมอนแล้วก็มาอันนี้อันนี้กัน เนื่องด้วยความที่ว่าเครื่องผมมันก็ไม่ได้สะดวกอัดอะไรยาวๆมากอะ ให้คาร่ามาเป็นพิธีของช่องกันหน่อยมา
อะไร ไม่มีทาง ผมบอกไปกี่รอบแล้วเออยอมก็ได้เพื่อคุณผู้ชมนะ
มาแป๊บนึงขอเปลี่ยนอาชีพก่อนเอาอาชีพเริ่มต้นเลยมาให้เปิดก่อนเลย
โอ้แค่ damage ก็รู้ชะตาชีวิตแล้วอ่ะ
เอาซี่ยืนเลยอ่ะยืนมอบเลยอ่ะเอาดิยืนมอบอ่ะ
โอ้ เอช พี เอช พี แบบ หืม
น่ะยืนมอบเลยท่านผมยืนมอบให้ท่านเลยน่ะ เอาดิมีกระบวนอะไรใส่ให้หมดมีท่าอะไรใส่มาให้หมด ท่านผู้ชมเคยเห็นซามูไรเวลามันดวลดาบท่านผู้ชมเคยเห็นวิชาดาบราชันมังกรคำรามไหมท่าน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะ
<laughs> กูไปเลย <laughs> นี่เฮ้ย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 อะไรกัน อะไรกัน
ตายซะ
<laughs> ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอม
ตายซะ ความโกรธแค้นทั้งหมด
อ่าออกโอ้ยอะไรเอาพักตีพักตากูไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้อ่อนให้มากไปหน่อยเร็วๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ถ้ารีบรับเดี๋ยวคลิปมันยาวเร็ว
พี วี พี ละ
<laughs> แล้วผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ เมื่อแกไม่ได้เล่นเลยพร้อมนึกว่าไปแล้ว วิธานทำไมเรื่องมันเร็วอ่ะ
บอลไงบอล
<laughs> ขอจบพลิกแต่เพียงเท่านี้ครับสายยนาละ
บอล ไซโยนาระวิทยาศาสตร์